เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารสวัติอิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเม ภิกขเวอันตาปัปภาชิเตนะนะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนาถสันหิโต โยจายังอัตตกิรมัฏฐานุโยโคทุกโข อนาริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กาตมาจัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขา อิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะสหคตาตตระตตราภินันทินีเสยทิทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายะอาเสสาวิราคะนิโรโธจาโคปฏินิสักโค มุตติอนาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายาเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคสยทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปหาตปันติเม ภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตปันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตปันติเม ภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุ ตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสะการังยะถาภูตัง ญาณทัสสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเก โลเกสมาระเกสพามหามเกสสมณพามหามานิยาปชายาสเท มนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจ ปัจจัญญาสิงยโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสะการัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกส พามหามเกสสมณพามหามานิยาปชายาสเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจ จัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาทิธานิ ปุณพโวติอิธามโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนะเวยากรณสมิง ปัญญามาเนอายาสมโตโกนทัญญาสวิรชังวีตมารังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันติ ภวัตติเตจะภควตาธรรมาจักเกภุมมาเทวาสัตถมนุสสาเวสุง เอตังภควตาภารณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรัง ธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยัง สัมมเนนวาพัมหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมหมุนาวา เกนะจิวาโรกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธัง สุตมายสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารนิมิต วสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปารนิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวา ธัมหมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปปติวัติยังสมเนนวาพัมหมะเนนวาเทเวนวามาเรนวาพัมหมุนวาวาเกนะจิวาโรกัสมินติอิติหาเตนะทะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพัมหมาโรกาสัทโทอภุคัจฉิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาทัคโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติ อิติหิทังอายาสมโตโกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยตเววนามังอโหสิติ